รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย กระบี่ รีสอร์ท
ไอยราแพลเน็ตธุรกิจขายตรงสีขาว องค์กรแห่งนวัตกรรมภายใต้ปณิธาน สร้างคุณค่าสู่สังคม We Care We Share We Grow.
คลินิกหมออุ้มแพทย์แผนไทยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีกลับมาพบกับท่านผู้ชมนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับท่านที่เพิ่งจะมาพบรายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาส ที่จะพบกับดาราภาพยนตร์ที่ถือว่าเป็นพระเอก ในระดับแนวหน้าของเมืองไทยเหมือนกันมาในวันนี้เนี่ย ตั้งแต่ ยังเป็นหนุ่ม จนกระทั่งมาวันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคุณพ่อลูกสาวน่ารักน่ารักเรียกว่าคุณพ่อลูกสามแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เชิญมาเนี่ยนะครับ เป็นดาราภาพยนตร์ที่เป็นพระเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ว่าใช้ชีวิต ติดดิน ดูโดยทั่วไปบางทีใครไม่รู้ว่าคนนี้คือพระเอกภาพยนตร์ อยู่ในโลกของความเป็นจริง แล้วก็ไม่อายใครในการประกอบสัมมาชีพโดยสุจริตสิ่งไหนที่ได้เงินมาโดยสุจริตจะค้าขายอะไรก็ไม่เป็นไรจึงกลายเป็นที่มาของคำว่าน้ำอ้อยดาราในยุคหนึ่งซึ่งเป็นที่ฮือฮากันเลยทีเดียวขอต้อนรับ ดารานักแสดง ระดับรางวัล จะเป็นตุ๊กตาทอง และรางวัลอีกเยอะแยะมากมายน่าจะได้รางวัลเนี่ย เป็นร้อยชิ้นเลยทีเดียวท่านคงจะเห็นกันบ้างนะครับก็ขอต้อนรับ คุณโกวิท วัฒนกุลสวัสดีครับ คุณโกวิทชื่อเล่นชื่อพี่แอด บางทีนั่งกับพี่แอดสมบัติก็เลยพอเรียกแอดปั๊บหันมาพร้อมกันเลยไม่รู้แอดไหนคนก็เลยเรียกพี่เมา
หลายแอด
นะครับเอาอย่างนี้
อ่า
นะครับ พี่ โกวิทเป็นคน เกิดหมู่บ้าน ตำบลอำเภอจังหวัด
ครับนี่
อีหยัง
เวลามีคนถามก็จะตอบง่ายๆคือเกิดชัยภูมิ
อ่า
ไปโตสุรินทร์มาแก่กรุงเทพไม่รู้จะไปตายไหน
อ่า อ๋อเกิดชัยภูมิ
ครับ
แล้วไปโตสุรินทร์นั่นคือที่มาว่าเคยครั้งหนึ่งเคยไปเลือกผู้แทนที่สุรินทร์อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ ครับ ก็ ทั้งชัยภูมิทั้งสุรินทร์
อ๋อ
ครับ
โรงเรียนอะไรช่วยบอกหน่อย
โรงเรียนตั้งแต่เริ่มโรงเรียนภูมิวิทยา
ภูมิวิทยาแล้ว
แล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนท่าตูมสนิทราชวิทยาคม
สุรินทร์ศรีท่าตูม
สุรินทร์
ครับ
นะครับแล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนสุรวิทยาคาร
อ๋อ อ่า
แล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนสิรินธร
อ่า
ครับแต่มีอยู่อันหนึ่งก็คือ เกือบทุกโรงเรียนได้รางวัลศิลปินศิษย์เก่าดีเด่นทุกโรงเรียน
ศิษย์เก่าดีเด่น
ครับ
ที่ให้พูดถึงโรงเรียนนี่ไม่ใช่อะไรหรอกอย่างน้อยๆศิษย์เก่าด้วยกันจะได้มีความภาคภูมิใจว่าอ๋อเขาคือรุ่นพี่รุ่นพ่อรุ่นปู่โรงเรียนเรา <laughs> แต่ยังไม่ถึงรุ่นปู่นะ จริงๆแล้วเนี่ย มีการ ปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเป็นดาราภาพยนตร์ หรือเปล่า
ไม่เคยคิดเลย
เหรอแล้วเข้ามายังไงครับ
ไม่เคยคิดเลย มันเป็นเรื่องบังเอิญซึ่ง เพื่อนชวนไปเป็นนายแบบ
อ๋อ
ปรากฏว่าไปด้วยกันแต่ว่าเพื่อนไม่ได้เกิดเราได้
อ๋อเหรอ
พอหนังสือ
ตอนนั้นหน้าตาพอไปได้เหรอครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ปรากฏว่าพอหนังสือวางตลาด
อ่า
ก็ส่งไปให้แม่
อ่า
ให้เพื่อนให้ ญาติทั้งหลายดู
อืม
ปรากฏว่าแม่ เอาไปอวดเพื่อนในตลาดสดที่แม่ขายของอยู่
อ๋อ อ๋อ
ความที่แม่ไม่รู้
อ่า
ก็บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยลูกกูเป็นพระเอกหนัง
อ๋อเหรอ
ความที่แม่ไม่รู้
อ่า
ปรากฏว่าพอผมกลับไปเยี่ยมบ้านก็ไปนั่งขายของกับแม่ที่ตลาด
อ่า อ่า
ตอนนั้นแค่ถ่ายแบบชุดยีนแค่นั้นเองของสหเทเลอร์บางลำพู
อ่า อ่า
ลงในหนังสือ BR
อ่า
ปรากฏว่าเพื่อนแม่ก็ถามบอกเอ้ยแอดมึงเล่นหนังเป็นพระเอกเรื่องอะไร
อ่า
เขาบอกเฮ้ยไม่ได้เล่น
คนบ้านนอกก็อย่างนั้นแหละเขาตื่นเต้นเห็นลงหน้าปกหนังสือบ้างอะไรบ้าง
ไม่ได้เล่นเป็นแค่ ตื่นเต้น ก็ดูในหนังสือ
อ่า
บอกเป็นแค่นายแบบถ่ายแบบโฆษณาโอ้ยนี่มันยังไม่ถึงระดับพระเอกหนังมันขี้ตีนพระเอกหนังเขา
อ่า อ่า อ่าแล้วทำไมก็เลยตัดสินใจว่าให้แม่ภูมิใจให้ได้
ไม่เพื่อนแม่ แม่ค้าเขาบอกโอ้ยอย่ามาลิขี้คุยขี้โม้
อ่า เหรอโอ้ยจังสี่ขี้โม่
นั่นแหละ
ใช่ไหมคนอีสานบอก
จี๊ดเข้าหัวใจเลย
มันพุ่งเข้ามาในหัวใจเลยดูถูก
สงสารแม่
คนอีสานดูถูกเขาว่าไง
ความที่แม่ไม่รู้
อ่า
เพื่อนแม่บอกโอ้ยอย่ามาลิขี้คุยขี้โม้
อ่า
นั่นแหละความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นนาทีนั้นเลยก็คือกูต้องเป็นพระเอกหนังให้แม่ให้ได้ใช้เวลา3
อืม
ปีเต็มๆกับการที่เอาหนังสือ
ครับ
BR เนี่ย แนบกับใบสมัครไปบริษัทนี้บริษัทนี้บริษัทนี้ไปทั่วกรุงเทพนี่บริษัทสมัครมาหมดแล้ว
อ่า อ่า
นะครับปรากฏว่า3 ปีเต็มๆได้ผลเกินคาด
อ่า
ไม่มีใครเอาสักคน
แล้ว
<laughs> สุดท้ายก็ถึงเวลาของมันก็อะไรก็ขวางไม่อยู่
อ่า อ่า
นะครับบังเอิญได้มีโอกาสไป ร่วมงานกับพี่อดุลกรีน
อ่า
เป็นเรื่องแรกเลย
อ่า
ละคร ช่อง3เรื่องสามสิงห์
ไปเตรียมตัวเตรียมใจฝึก การเป็นนักแสดงฝึกต่อสู้ป้องกันตัวฟันดาบอะไรที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ไปเรียนการแสดงที่อัศวินศิลปะการแสดงรุ่น 5อัศ
อ๋อละโว อัศวินนะ
วินศิลปะการแสดงแล้วบังเอิญเป็นนักมวยอาชีพมาก่อน
ครับ อ๋อ
นะครับ พอไปได้เริ่มเล่นละครกับพี่ติ๋มชินตาธนานนท์กับพี่อดุลกรีน
อ่า อ่า
เป็นหนังฟันดาบ
อ่า
พี่ติ๋มก็บอกให้ไปเรียนดาบที่ครูเป้งลูกบ้านช่างหล่อ
อ่า
ก็ไป
ครับ
เรียนดาบที่ลูกบ้านช่างหล่อ
อ่า
เสร็จ ไปไปมามามีโอกาสได้มาสมัคร ละครขุนศึก
อ่า
กับครูสกะจารุจินดา
ดังเลยขุนศึกตอนนั้นมีพี่เอ๋มีไหม
ขุนศึกโอ้โหเยอะมาก
นี่นะ
on air ไปได้สัก6ตอน
อ่า
หนังใหญ่ติดต่อเข้ามา21เรื่อง
อ่า
ก็มีทั้งเป็นพระเอกเป็นพระรองเป็นอะไรต่ออะไรมั่ง
เกิดเลย เกิดเลย
ตามเรื่องตามราวครับ
เรื่องที่ดังสุดๆเรื่องนอกจากขุนศึกแล้วเรื่องอะไรนะที่ชื่อเสมา
ตั้งแต่บัดนั้น นี่แหละขุนศึกเชื่อเป็นไอ้เสมา
ขุนศึกนี่ชื่อเสมาใช่ไหม อ๋อ
แล้วที่มาเขา ที่ไปที่มาของไอ้เมาเนี่ย
อ๋อ
คืออาสมจินธรรมทัศน์เขาเรียกเสมาเป็นสเมา
อ๋อ อ๋อ เรื่องนี้
เพื่อนๆในกองถ่ายเขาก็เลยเรียกไอ้เมา
สรุปแสดงหนังมาทั้งหมดเนี่ยกี่เรื่อง
ไอ้เสมา ถึงวันนี้น่าจะมีประมาณ300 ได้
300 หนังละครรวมกัน
รวมกัน
แล้ว
ทั้งหนังต่างประเทศด้วย
เล่นหนัง ร่วมกับดาราฮอลลีวูดเนี่ยกี่เรื่อง
โอ้เป็น10
เป็น10เหมือนกัน
เป็น10 ริชาร์ดนอร์ตัน
นะครับ
เกรกอรีไฮน์วิลเลียมดาโฟ
อ่า
แอนดี้ลาว
อ่า
หลิวเตอหัวเจาเวินฟะ
อ่า
หลิวเตอหัว ยันตะหัว
ครับ
จงฮกเหยาก็เยอะพอสมควร
ภาพยนตร์ทั้งหมดที่ เล่นมาเนี่ยที่แสดงมาเนี่ย
ครับ
ผมทราบมาว่าพี่เมาเนี่ย ได้รางวัลเนี่ยเยอะมากเยอะมากไม่ใช่ว่าเยอะ5-6 ชิ้นนะ
รางวัลจากการแสดงทั้งสิ้น9รางวัล
ครับ 9 รางวัล รางวัลระดับเบ้งๆทั้งนั้นเลย
Best Actor
Best Actor รางวัลนักแสดงดีเด่นที่สุด
คือ Best Actor เลย
รางวัลอะไรบ้าง
เมขลา2 โทรทัศน์ทองคำ
อ่า อ่า
พระสุรสวดี
อ่า
แล้วก็ อีก 2-3 รางวัลนี้ไม่รู้เขาเรียกอะไร
อ่า ก็ไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวก็คงได้เห็นได้ชมกันตรงนั้นนะครับจนบัดนี้เนี่ยมาก็มีครอบครัว
<laughs> กับ
มีภรรยาก็น่ารักมีลูกสาว3 คน อยู่ในดวงใจทุกคน นะอ่ะ
สี่ชีวิตนี่คือแก้วตาดวงใจ
เอ๊ะตกลง3หรือ4
ก็เมียหนึ่งลูกสาม
อ๋อโอเคเมียนี่เหมือนลูก
เหมือนแม่
ชื่อพี่หวานเอาแม่นะ
เหมือนแม่
เอ๊ะเมียนี่ชื่ออะไรนะ
น้ำหวาน
น้ำหวานชื่อจริงชื่อจริงวาสนา
วาสนา
โอเคเดี๋ยวดูอยู่เอ๊ะเดี๋ยว เอ๊ะอะไรกัน
เหมือนแม่
นะ นะโอเค ทีนี้ว่าชีวิตผ่านมาจนถึงเวลานี้ อายุอานามก็ถึงป่านนี้ ความสามารถก็สามารถที่จะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ได้สบายมาก จนกระทั่งรู้เกินรู้ตับไตไส้พุงในวงการนี้ ว่าจะอยู่จะทำอะไรยังไงได้เรารู้ฝีมือตัวเองนะ
ครับ
ในเวลานี้เนี่ย เป็นเวลาที่อยากจะให้เตรียมตัวอยากจะบอกอะไรกับใครยังไงในช่วงที่สองนะครับแล้วเราจะมาคุยกันในเรื่องของน้ำอ้อยดารา ระหว่างน้ำอ้อยดารามันมาจากน้ำตาดารา หรือว่าน้ำอ้อยกับน้ำตามันปนกันยังไงท่านผู้ชมครับน้ำอ้อยดารา จนมาถึงน้ำธรรมดาที่จะคุยกันต่อไปเนี่ยเป็นยังไงพักสักครู่หนึ่งนะครับ
Creatus พร้อมสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่อความสำเร็จของคุณ
เรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาราคาประหยัด ศูนย์นักศึกษาแบปติสต์สี่แยกพญาไท
ศูนย์บริการซ่อมรถหรูทุกยี่ห้อ บริษัท Absolute by Optima Works ประเทศไทย จำกัด
ธุรกิจกำลังแย่ มาแก้ด้วยดีบาร์เตอร์สิครับ
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับดารามากมายหลากหลายรางวัลนะครับถือว่าเป็น ดาราเป็นศิลปิน ในระดับครูบาอาจารย์ก็ว่าได้นะครับก็คือคุณโกวิท วัฒนกุลเราคุยกันหลายเรื่องประสบการณ์เล่ากันจริงๆที่จริงกันเป็นวันๆแต่เราสรุปสั้นๆทำให้มองเห็นทั้งหมดตลอดชีวิตนะครับพูดถึงเรื่องครอบครัวนิดหนึ่งมีลูก ตอนนี้น้องลูกคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่ามีอยู่อีกสองสาวตอนนี้ทำอะไรกันบ้าง
น้องมิ้นก็อย่างที่รู้ว่า เล่นละครร้องเพลงอะไรต่ออะไรอยู่
น้อง อันนี้น้องมิ้นนะ
อันนี้น้องมิ้นครับ
เล่นละครร้องเพลง
ครับแล้วก็
เลขคนหนึ่ง
พี่สาวน้องมิ้นตอนนี้ทำงานอยู่ที่โรงแรมเลอเมริเดียนมาริออตเชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่เรือมาริเดียน มีลูกเขย
ก็ลูกเขยเป็นเชฟ ชาวอิตาเลียน
มีลูกเขยเป็นชาวต่างชาติ
เป็น in-flight chef
แค่คนเดียวนะ
คนเดียวฮะคนเดียวครับ
In-flight Chef ก็คือเครื่องบิน First Class
เขาอยู่ใน First Class ครับ
อยู่ข้างบน เวลาเรานั่งขึ้นไปข้างบนก็มีที่นั่ง
แต่ตอนนี้มาเป็นหัวหน้าเชฟอยู่ อิตาเลียน
ลงดินละ
ที่เมริเดียนมาริออต
อ๋อก็ดี
ครับ
สรุปนะครับ <coughs> ส่วนที่เสียชีวิตไปชื่อ
น้องไม้น้องไม้ฮะ
ที่เป็นข่าวดังน้องไม้นะ น้องไม้ ก็ถ้าอยู่ตอนนี้ก็
ก็ยังอยู่ก็มาด้วยพ่อไปไหนไปด้วยตลอด
มาด้วยนะพ่อไปไหนไปด้วยเล็กที่สุดใช่ไหมคนเล็กใช่ไหมดวงใจพ่อเลย
คนเล็กสุด แก้วตาดวงใจเลย
นั่นแหละทีนี้ มาพูดถึงเรื่องของ ช่วงนั้นเนี่ยนะครับ คือดาราเนี่ยบางทีบางคนมองว่าดาราจะต้องร่ำรวยจะต้องมีรายได้สม่ำเสมอมาแต่คนที่จะเข้าใจดาราจริงๆไม่มีเข้าใจหรอกแต่ถ้าพาดาราไปแล้วก็ใช้งานฟรีนี่ก็มีเยอะเหมือนกันดาราก็จะโวยวายไม่ได้ถูกไหมครับ อย่างบางคนเนี่ยเช็คเด้งเนี่ยเต็มฝาบ้านเลย สรรพากรไม่ได้สนใจเราว่าเช็คคุณเด้งหรือไม่เด้งแต่เข้าใจว่าเขาได้อย่างนั้นจริงๆน่าสงสารบางคนแทบล้มละลายเลย
ล้มละลายแล้วก็มี
อ้าว ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันตกลงว่า น้ำอ้อยเป็นยังไงครับ
จริงๆแล้วน้ำอ้อยมันมาจากความรู้สึก เป็นห่วงอยากจะให้อนาคตเด็กๆที่ตกงานว่างงานหรือ
อ่า
ไม่เคยคิดจะทำมาหากิน
อ่า
นะครับคือพอกลับไปบ้านทีนึงในฐานะที่เป็นเด็กบ้านนอก
อ่า
ลูกแม่ค้าจนๆในตลาดสด
อ่า
นะครับก็ไปช่วยแม่ขายของอยู่แม้กระทั่งรับตุ๊กตาทองแล้วนะครับ
อ่า
ก็ไปนั่งขายของกับแม่อยู่เหมือนเดิม
อ่า
ก็เห็นเด็กๆที่บ้านเนี่ย16 17 18แล้วเนี่ย ยังเตะฝุ่นกันเล่นกันสนุกสนานไม่ทำมาหากินกัน
อ่า
ก็เลยนึกอยาก หาอาชีพให้พวกนี้ทำก็เลยนึกว่าทำอะไรดีทำอะไรดีก็
อ่า
ดูหลายๆอย่างจนกระทั่งไปเห็น ธุรกิจน้ำอ้อยเนี่
อ่า
ยตรงหน้าโรงหนังจักรวาลไปยืนดูแกทำหลายวัน
อ๋อ
แล้วก็ไปถามข้อมูลถามอะไรเสร็จเอ๊ะเอานี่แหละ เพราะดูแล้วกำไรดี
อ่า
นะครับแล้วมันมีประโยชน์ต่อ ทั้งร่างกาย
อ่า
ทั้งชาวสวนไร่อ้อยด้วยก็อยากจะได้คือประโยชน์ทุกด้านวินวินหมดทุกด้าน
อ่า อ่า อ่า
ก็ไปเรียกพวกนี้มา4 5 6 7 คนเอา
อ่า
มาไปอยู่กรุงเทพไปทำงานกัน
อ่า อ่า
ก็มาอยู่ด้วยกันก็ให้ทำงานกันมีเงินเดือนมีรายได้กินอยู่ทุกอย่างพร้อมหมด
อ๋อสรุปก็คือ
ให้เด็กมีรายได้
ไม่ใช่ว่าลำบากถึงขนาดต้องไป
เอาไม่ครับไม่
ขายน้ำ จริงๆแล้วก็คืออยากที่จะช่วยเหลือสังคมอยากจะให้โอกาสแก่เด็กๆไม่ใช่เรื่องของน้ำตาลใกล้มดหรือว่าน้ำ
ครับ ไม่ครับ
เสียน้ำตาเพราะว่ามาทำน้ำอ้อยอะไรไม่ใช่
ครับ มันก็มีส่วนด้วยนิดนึงก็คือ
อืม
ช่วงนั้นไปตระเวนจัดคอนเสิร์ต
อ่า
อีสานแล้วมันเจ๊งลูดมหาราชเลย
อ๋อ
เป็นหนี้ท่วมหัวก็กำลังหาอะไรที่จะทำ
รูดมหาราชนี่แสดงว่าไม่เหลือเลย
<laughs> ก็ทองแหวนสร้อยแต่งงานเนี่ยจำนำหมดเป็นค่าโรงแรมอะ
อ่า อ่า
ค่าที่พักให้ดารา
อืม
นะครับทีนี้ ก็มานั่งนึกว่าจะทำอะไรดีที่จะ หา รายได้มาชดเชย
อืม
ส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ครับ
อยากให้เด็กพวกนี้ เขามีรายได้ดูแลช่วยเหลือพ่อแม่เขา
ครับ
เพราะว่าพอมาทำงานแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเงินเดือนนี้ 20% หักไว้นะไม่ให้หมดนะ
อืม
หัก 20% ของเงินเดือนส่งไปให้แม่
อืม
ให้พ่อแม่ที่บ้านทุกคน
อ่า นั่นคือความตั้งใจ
ครับ
แล้วไปได้ไกลแค่ไหนครับ
จากวันแรกที่ทำแค่5มัดมัดละ5ลำ
อ่า อ่า
นะครับ ที่เขาทำขายกันมา10 ปี 20 ปีเขาทำกันวันหนึ่ง3มัด5มัด10 มัด
อ่าอ่า
อันนี้วันแรก5มัด
อ่า
แค่2 เดือนครับ 150 มัดต่อวัน
อ่า อ่า
ครับ
แสดงว่าลูกอีสานคนนี้เนี่ย ที่ทำแบบนั้นเพราะเข้าใจว่าชาวบ้านเราเติบโตมาไร่นาภาคกลางก็มีอ้อยเป็นของใกล้ตัวที่สามารถช่วยเหลือเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ไม่ใช่อย่างอื่นทุกวันนี้เรื่องนี้อยากจะให้สังคมเนี่ยได้รับความช่วยเหลืออยู่ดีกินดีก็ยังอยู่ในใจ
ครับ ยังอยู่ในตลอดมัน
เมื่อไหร่ได้เป็นผู้แทนเมื่อไหร่ได้เป็นผู้แทนก็คงจะได้มีโอกาสพูดเยอะขึ้น
เป็นสันดาน จริงๆแล้ว
<laughs>
หน้าที่ผู้แทนเนี่ย
อ่า
มันตรงกับสันดานมากที่สุดคือจะมีความสุขที่สุดมีพลังอย่างมหาศาลที่สุดเลยที่จะทำประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนแต่
อ่า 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 อ่าแต่
กระบวนการที่จะเข้าไปสู่ตรงนั้นเนี่ย ไม่ชอบเลย
งั้นเก็บไว้ก่อน
ไม่ชอบเลย
นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเป็นก่อน
<coughs> ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ถ้ามันจำเป็นถึงเวลา
<laughs> เอา ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ถ้าจะเป็นก็ขอให้ได้เป็นสักวันหนึ่งนะ แต่ว่าอยากจะถามทีนี้ว่าจากน้ำอ้อยเนี่ยมาสู่น้ำธรรมดา เห็นคุณโกวิทเนี่ย เป็นคนที่เห็นแล้วแบบ เราปลื้มใจแทนนะ เราเป็นถึงพระเอกเราเป็นดาราภาพยนตร์ชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไรต่างๆมากมายแต่มีความสุขในการที่นำเครื่องกรองน้ำไปติดตั้งให้ไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยเรียกว่าแทบจะมีแม่ยกในวงการเครื่องกรองน้ำเสียด้วยซ้ำไปนะ ช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึงเผื่อท่านผู้ชมสนใจอยากให้บริการบ้างเพราะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นเอเย่นน้อย ของการที่ทำให้คนได้ดื่มน้ำและมีความสุขในการได้ดื่มน้ำ
ครับ
นะครับ ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึง
มันเริ่มจากผมน็อกเข้า ICU ที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
อ๋อเป็นอะไร
นะครับเลือดหนืด
เลือดหนืด
และเส้นเลือดโคโรนารีตีบ ก็เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ
เลือดหนืดเลือดก็เลยไหลเวียนไม่ดีไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ
หัวใจก็เลยไม่มีแรงที่จะบีบน้ำออกจากปอดเลยน้ำท่วมปอดแค่นั้นเองเกือบตาย
เกือบตาย
เฉยเห็นโลงมารอต่อหน้าเลย
แล้วใครมาบอกเรื่องน้ำสะอาดล่ะ
ก็น้องที่เชียงใหม่เขา รู้ข่าวเขาก็เลยขนน้ำมาให้นะครับทีนี้
เป็นน้ำอะไรครับ
<coughs> น้ำ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับน้ำโมเลกุลเล็ก
อ๋อน้ำหกเหลี่ยม
เพราะน้ำ
โมเลกุลหกเหลี่ยมเพราะโมเลกุลน้ำมัน12เหลี่ยมนี่
ไม่ <coughs> น้ำมันโมเลกุลเหมือนกันหมด
อ่า
แต่น้ำทั่วไปที่กินกันอยู่เนี่ยมันเป็นน้ำ18 ถึง 20 โมเลกุล แต่น้ำที่ผมทำอยู่เนี่ยมัน6โมเลกุลเท่านั้น
อ่า อ่า
ซึ่งมันเล็กพอที่จะแทรกเข้าไปในเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายมนุษย์ซึ่งมี60
อ่า
ถึง 100 ล้านล้านล้านเซลล์ได้
โอ้กว่าจะอธิบายอย่างนี้นี่ก็เกือบไปแล้วอ้าวต่อ
ท่านศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์ สมศักดิ์วรคามิน
อ่า
ท่านเป็นคนพูดไว้ในหนังสือ Water for Life
อ่า
ท่านไปอ่านดูนะครับหน้าที่
น้ำเพื่อชีวิต
300น้ำเพื่อชีวิต
อ่า
ท่านบอกว่า ถ้ากินน้ำโมเลกุลเล็กเนี่ยมันแทรกซึมเข้าไปในเซลล์ของเราได้ทุกเซลล์
อ่า
เท่ากับว่าเราได้ดีท็อกซ์
อ่า
สิ่งสกปรกที่อยู่ในเซลล์ทั่วร่างกายเราออกได้ตลอดเวลา
อ่า อ่าตั้งแต่ให้บริการเนี่ยโดนคนต่อว่ามาบ้างไหม
ไม่เคยมีครับ
ไม่เคยมี
ผมจะบอกว่าหนังละครเนี่ยเป็นงานที่เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีวิต
อ่า
แต่เครื่องกรองน้ำบางทีผมไปมุดใต้ซิงค์มุดเลอะไปหมด
อ่า
ขนของพลุงพลัง
มีความสุขที่จะทำ
นี่คืองานที่เป็นความสุขอย่างยิ่ง
ยิ่งกว่าการเป็นดาราอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับถ้า
เพราะว่าเขากินแล้วเขาสุขภาพดีเขาแข็งแรงบางคนหลายคนหายป่วยมันไม่ใช่10
อ่า
คน 100 คนมันเป็นพันคน
อ๋อ เพราะว่าน้ำเป็นชีวิต
ครับ
เอาเป็นว่าทุกวันนี้เวลานี้นอกจากรับงานแสดงแล้วก็เตรียมตัวที่จะกำกับภาพยนตร์ที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้านมวยแล้วเนี่ยแต่อุบไว้ก่อน
ครับ
ถูกไหมถ้าทราบอุบไว้ก่อน งานเกี่ยวกับศิลปะมวยใช่ไหมส่งเสริมแชมป์มวยไม่ว่าเล็กใหญ่มาให้ได้เป็นดารานักแสดงกันแล้วก็รักษาศิลปะมวยไทย
กำลังจะทำหนังมวยไทยเพื่อที่จะให้คนทั้งโลกได้ดูเนื่องจากว่าผมเป็นนักแสดงมา
อ่า อ่า
40 ปี
ครับ
นะครับผมชกมวยอยู่ประมาณ6 ปี
อ่า
นะครับก็หลายสิบครั้งก็เอาความเข้าใจความรู้ทั้งสองอย่างนี้มาผสมผสานกัน
อ่า
และจะทำหนังมวยที่ดีที่สุดให้ดูเรื่องเพื่อประกาศ
อ่า อ่า
นี่คือมรดกของคนไทยนี่คือ
โอเค
ความภูมิใจอย่างยิ่งของคนไทย
เอาละเรื่องนี้ต้องอุบไว้ก่อน
อ่าฮะ
1 นาทีสุดท้าย ถ้าพี่น้องประชาชนที่ดูแลอยู่ในขณะนี้ อยากจะมีส่วนร่วม ดูแลชีวิตให้มีความสุขในการดื่มน้ำ
ครับ
จะติดต่อคุณโกวิทได้ยังไงมีเบอร์โทรบอกไหมครับช่วยบอกหน่อย
ครับ 0 8 1 9 8 8
081 988
5 0 7 9 กับ
5079 081
9 8 8 5 0 7 9
988 5079 ให้คำปรึกษา ว่าเราจะหาความสุขจากการดื่มน้ำ ให้สุขภาพดีแล้วมีวิธีอย่างไร และจะอำนวยความสะดวกได้กันอย่างไรอันนี้เต็มที่เลย
คืออย่างนี้นะครับที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ คนที่ไม่เชื่อจบไม่ต้องคุยกัน
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องคุยจบแค่นั้นแต่ถ้าคนที่เชื่อ
ไม่ว่ากัน ครับ โทรมา
มันมีอะไรต่ออะไรที่ผมจะอธิบายในเรื่องน้ำให้ฟังอีกเยอะมาก
เอาละครับ1 นาทีเมื่อกี้เอ้าอีกหน่อยก็แล้วกันว่าถ้าใครเชื่อก็โทรมาที่ 081 988 5079 ดาราคนนี้คงจะไม่เอาศักดิ์ศรีไม่เอาเกียรติตัวเองมาทำลายตัวเองอย่างแน่นอน1 นาทีสุดท้ายอีกที อยากจะขอบคุณอะไรใครนอกวงการในวงการเชิญเลยครับ
อยากจะบอกว่า ทั้งหมดทั้งสิ้นในชีวิตผมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับก็มีทั้งคนให้ โอกาสแล้วก็ ให้ชีวิตใหม่ นะครับต้องกราบขอบคุณพี่ดวงดาวจารุจินดา พี่ณัฐนีสิทธิสมานนะครับพี่อดุลกรีนพี่ เกชาเปลี่ยนวิถี พี่จินตาธนานนท์ ท่านเหล่านี้ให้ชีวิตผมในขณะเดียวกัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เอาสิ่งดีๆเอาโอกาสดีๆมาให้
ผมประทับใจ เราก็เป็นคนต่างจังหวัดลูกคนจนๆบางทีถึงแม้เราจะมาทำงานในกิจการงานบางหน้าที่ที่สังคมอาจจะมองว่าเราคงจะเป็นคนอยู่ในสังคมที่พิเศษกว่าคนอื่นอาจจะเป็นคนร่ำคนรวยหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เราเป็นลูกชาวบ้านจนๆและเราก็ไม่รังเกียจคนไม่ว่าเขาอาชีพไหน และเราก็ทำได้ทั้งนั้นขอให้มันเป็นอาชีพที่สุจริต
ไม่ต้องไปโกงเขาไม่ต้องไปเอาเปรียบเขาแบบไร้ศักดิ์ศรี
เอาละครับไร้ศักดิ์ศรีอย่าเอาเปรียบอย่าโกงใครหมดเวลาพอดีขอบคุณนะครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เพลินกรุง กาแฟรสโบราณ ธุรกิจแฟรนไชส์เพื่อนแท้ กาแฟไทย
ดีโซฟคลอโรฟิลล์สัญลักษณ์แห่งความคิดถึงทุกครั้งเวลาล้างหน้า
ไอยราแพลเน็ตธุรกิจขายตรงสีขาว องค์กรแห่งนวัตกรรม We Care We Share We Grow.